ตอนนี้ลูกค้าที่เข้ามารับการบริการในตอนนี้นะคะ ก็คือเปิ่นมีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีนะเจ้า การออกกำลังกายเนี่ยก็จะเน้นเป็นการออกกำลังกายแปลว่าเดินช้าๆเนาะ อย่างเช่นที่น้องได้เคยแนะนำให้ปฏิบัติก็คือตื่นนอนขึ้นมาก็ออกกำลังกาย อ่า ประมาณทุกวันนี้ออกประมาณวันละกี่นาทีก็
ครึ่งชั่วโมง
เกินชั่วโมงโอเคเก่งมากครับ ก็คือว่าสัปดาห์หนึ่งอ่ะแนะนำว่าให้ออกกำลังกายเนี่ยอย่างน้อยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อหนึ่งสัปดาห์ อ่า เกินชั่วโมงสามสิบนาทีคูณด้วยเจ็ดก็จะเป็นอยู่ที่สองร้อยกว่านาที ก็ถือว่าเก่งมากครับ ทำแบบนี้ตลอดไปนะ อ่า สามารถเพิ่มการออกกำลังกายได้ด้วยการออกกำลังกายแบบเบาๆ ก็คือว่าถ้ากรณีที่เราคิดว่า อ่า ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะออกได้หนักกว่านี้ก็สามารถออกได้นะ เออ ถ้ากรณีที่ว่าเรา
ได้
อ่า เราอยากจะออกกำลังกายให้หนักกว่านั้น ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ยังสามารถทำได้นะเออ
อืม
เพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆเนาะเจ้าเนาะแบบต่อเนื่องคือเดินอีแหละเนาะ อ่า มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยบ่ลีบ อ่า การเดินเนี่ยมีข้อดีด้วยนะ ประมาณว่าคนเฒ่าจะบ่เต้า เพราะว่าใครที่ว่าบ่ออกกำลังกายให้เลยอ่ะ เวลาบางทีบางวันเนี่ยคล้ายๆกับว่าตื่นนอนขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าวิงเวียนหัว เออ อาจจะเสี่ยงต่อภาวะการต้าวการล้มได้ง่าย แต่ถ้าคนที่ว่าออกกำลังกายด้วยวิธีการเดินแบบอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวัน อย่างน้อยวันหนึ่งก็ประมาณสามสิบนาที ติดหนึ่งก็อย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์เนี่ย เขาก็จะยังพึ่งแบบว่าลดภาวะการที่จะล้มได้ง่ายตัว อ่า อันนี้คือว่าเป็นข้อดีมากเลย แล้วก็นี่ก็การออกกำลังกายเนี่ยสามารถทำได้ ถ้ากรณีที่ว่าเราบ่มีเวลาเลยนะ ติดหนึ่งอ่ะ ขอให้ได้อย่างน้อยสามวันต่อสัปดาห์เถอะเนาะ เออ อันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายเบื้องต้นพื้นฐานที่ว่าคนเฒ่าอายุมากกว่าหกสิบสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ว่าบ่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรอย่างเลย โดยการเดินออกกำลังกายอย่างน้อยให้ได้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์ เจ้าอี้สามารถทำได้ก็ครับ
ได้ครับ
โอเค เก่งมากครับ